อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่บ้านเราก็ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนั่นก็คือ มวยไทยนะครับศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับนักมวยไทยชื่อดังก็ได้ขึ้นไปโชว์ไหว้ครูและศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเพื่อให้สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศได้รับชมกันในงานนี้นะครับโดยภายในงานเนี่ยคือนอกจากโชว์แล้วเนี่ยนะครับเขามีเวิร์กช็อป
อืม
เวิร์กช็อปมวยไทยคือฝึกออกท่าออกทางออกหมัดตีเข่าอะไรยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้เห็นแล้วก็มีเชิญสื่อมวลชนมาร่วมเป็นเวิร์กช็อปมาเข้าร่วมคอร์สเวิร์กช็อปด้วยและในนั้นหนึ่งในนั้นนะครับมีนายธานีแสงรัตน์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้ขึ้นร่วมฝึกฝนการชกมวยกับบัวขาวด้วย
โอ้โห
นี่นะฮะ
ค่ะลองดูค่ะ
ทำตามคุณดินกับคุณบัวขาวครับ 1 2 1 2หมุนตัวเล็กน้อย ศอกขวาครับ ซ้าย เข่าครับ Round of applause for all our participants.
เห็นไหมคุณ มันอยู่ในจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่าจะใส่สูท
นี่ ค่ะ
ก็ยังออกอาวุธได้ไม่น้อย
ท่านธานีแสงรัตน์
ธานีแสงรัตน์
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
กำลังจะบอกเลยว่าให้ที่เห็นที่ต่อยกับบัวขาวมัชชี่โชว์ถอดเสื้อนะไม่ใช่ท่านธานีนะธานีคนใส่เสื้อเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวคนเข้าใจโอ้คนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคุณแบบเหมือนนักมวยเลยนะไม่ใช่นะ
ค่ะ
นี่ ใส่ ชุดทำงาน
ค่ะค่ะ
นะครับ นี่โอ้โหดูลีลาการออกอาวุธนี่นะ
เห็นไหมบอกแล้วนี่คือมวยไทยอยู่ในสายเลือดของคนไทย
คนไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกิดมาก็เตะเป็นแล้ว
นี
เด็กไทยเนี่ยนะ
่ ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่
ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมก็บอกเรามี 5F นะ
ค่ะ
มีฟิล์ม
อืม
นะที่จะต้องส่งเสริมฟิล์ม
ค่ะ
มี festival คือการจัดนิทรรศการการจัดงานแล้วก็มี
ค่ะ
fighting
โอ้ มีเรื่องมวยด้วยนะคะ
นะ แล้วก็ food เนี่ยนะเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรธุรกิจเป็นห่วงโซ่เลยที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของค่ายมวยใช่ไหมตอนนี้ฝรั่งคนจีนคนฮ่องกง อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาเมืองไทยมาเรียนตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยและกระทรวงแรงงานเนี่ย
ค่ะ
เขากำลังทำหลักสูตรมาตรฐาน
อืม
มวยไทยคือคุณจะเปิดค่ายมวยปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องมีมาตรฐานอะไรบ้าง1
อืม
2 3 4ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเวลาต่างชาติมาจะมาเรียนเนี่ยเขาจะมีดู
ค่ะ ค่ะ มีมาตรฐาน
มีมาตรฐานมีใบ cer ให้โชว์ได้อะไรแบบนี้นะ
อืม
2อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็ขายดีใช่ไหมคะ
โอ้กางเกงชกมวยนี่เป็นสินค้ายอดนิยมเลย
ค่ะ
นะครับรวมถึงครูมวยไทยต่างๆนี่ก็
ค่ะ
ถูกจ้างไปสอนในยิม้ในต่างๆที่เมืองนอกก็เยอะแยะนะฮะ
โอ ค่ะ ค่ะ